น้ำเพชรอวดคอนโดหรู ยี่สิบสี่ ล้าน เผยที่มาทำเอาขนลุก ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับนางงามซุปตาน้ำเพชรฏีร์ญาภา ที่ยืนหนึ่งเรื่องความสวย แซ่บ เซ็กซี่ จนขึ้นแท่นสาวฮอตในฝันของหนุ่มๆทั่วทั้งประเทศ ล่าสุดน้ำเพชรได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมกับเผยเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล ที่ส่งผลต่อชีวิตของเธอแบบเกินคาด ชนิดที่ว่าเปลี่ยนคนที่เคยติดลบจากศูนย์ ให้สามารถควักเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท ซื้อคอนโดหรูตามตั้งใจได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เตรียมลำแก้บนหนังหน้าครูค่ะ ลั่นไว้ว่าถ้าครูช่วยให้หนูให้ครบ สาม ล้าน จะรำมโนรา และทุกอย่างที่ครูว่าไว้ในปีนี้ เพชรจะได้อยู่ที่ใหม่ ตอนนี้เพชรซื้อคอนโดใหม่ รวมตกแต่งราคา ยี่สิบสี่ ล้าน ตามที่ครูว่าไว้จริงๆ จากชีวิตติดลบไม่เหลืออะไรเลย ภายในหนึ่งปี ครูช่วยเพชรเยอะมาก แก้บนครั้งที่สี่นี้ เพชรตั้งใจทำให้ครูมากๆค่ะ แฮชแท็ก หนังหน้าครู ใครที่อยากมาร่วมงาน หรือมามูพร้อมเพชร มาได้เลยนะคะ ที่เรือนหนังหน้าครู วันที่ สิบสาม เดือน เก้า ปี หกหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา